เราจะเทน้ำมันก๊าซเนี่ยนะครับ ใส่ลงในไปฝาเนี่ยครับ ใส่ลงในฝาแบบนี้ครับ น้ำมันก๊าซก็จะมีกลิ่นฉุนกลิ่นเหม็นนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องพ่อเพลิน Channel นะครับวันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำการไล่หนูครับไล่หนูยังไงครับให้หมดไปจากบ้านเรือนของเรานะครับโดยวิธีง่ายๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับ เพียงเราใช้สิ่งนี้ครับ น้ำมันก๊าซนี่ครับ น้ำมันก๊าซนี้มีประโยชน์นะครับ สามารถไล่หนูเวลาหนูสูดดมเข้าไปนะครับมันได้กลิ่นหรือว่าสัมผัสนะครับ ถ้ามันสูดดมไปเยอะๆนะครับมันก็จะติดจมูกมันนะครับ เวลาติดจมูกมันแล้วมันก็จะไม่มาเข้ามาใกล้บ้านเรือนของเราอีกเลยนะครับคุณผู้ชมครับ เป็นวิธีง่ายๆและ ไม่ยุ่งยากด้วยนะครับ หาซื้อง่ายด้วยครับน้ำมันก๊าซครับตามร้านค้าก็มีขายนะครับ เพียงเราใช้แค่น้ำมันก๊าซเนี่ยครับสามารถไล่หนูได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำและรับชมการไล่หนูด้วยน้ำมันก๊าซกันเลยนะครับผม
นี่ครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะมาไล่หนูด้วยเนี่ยครับ น้ำมันก๊าซนี่แหละครับ เราจะใช้น้ำมันก๊าซนะครับในการไล่หนูครับ อุปกรณ์ที่เราจะเตรียมครับ ก็จะเป็นฝาแบบนี้ครับ ฝาน้ำฝาอะไรก็ได้นะครับเนี่ยครับฝาเล็กๆแบบนี้ครับ เสร็จแล้วให้เราเทครับ เราจะเทน้ำมันก๊าซนี่นะครับ ใส่ลงในไปฝาเนี่ยครับ ใส่ลงในฝาแบบนี้ครับ น้ำมันก๊าซก็จะมีกลิ่นฉุนกลิ่นเหม็นนะครับ เวลาหนูได้กลิ่นหรือว่าหนูสูดดมเข้าไปนะครับ กลิ่นของน้ำมันก๊าซนี่ก็จะ ทำให้หนูหนีไปเลยนะครับ ขนาดคนเรายังได้กลิ่นเหม็นขนาดนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็นำไปวางครับ นำไปวางตามจุดต่างๆนะครับ ตามซอกตู้หรือว่าตามทางเดินหนูนะครับ เวลาหนู เข้ามา มันได้รับกลิ่นหรือว่ามัน สัมผัสกลิ่นนะครับ มันก็จะหนีไปเลยนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับตามซอกตามตู้แบบนี้ครับ เราก็วางเลยนะครับ เพียงไม่ถึง1 นาทีเองครับ หนูก็จะ ไม่มารบกวนบ้านเรือนเราอีกเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับเคล็ดลับ ในการไล่หนู แบบง่ายๆหรือว่า ไม่ต้องยุ่งยากในวันนี้ครับ เพียงเราใช้แค่น้ำมันก๊าซอย่างเดียวครับก็สามารถไล่หนูได้ด้วยนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับผมถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผม ขอบพระคุณครับ